สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่นะคะ หมอแจนค่ะ สวัสดีเพื่อนๆคนไทยที่อยู่ต่างประเทศนะคะ สวัสดี เอฟ ซี สปลาว สบายดี สวัสดีเดือนมีนาคมนะคะ เราจะมาเช็คนะคะ ข้อความรักจากเขาของคุณนะคะ เขากำลังรู้สึกอะไรกับคุณนะคะ ถึงคิวชาวราศีกุมนะคะ ชาวราศีกุมวันที่ตามนี้นะคะ ยี่สิบสอง มกราคม ถึง สิบแปด กุมภาพันธ์นะคะ ช่องเราดูเป็นแบบทางตะวันตกนะคะ ถ้าท่านใดที่ดูเป็นแบบว่าโหราศาสตร์ไทย ดาวศุกร์ดาวจันทร์ดาวอาทิตย์ที่อยู่ราศีกุมก็สามารถชมได้นะคะ นะเป็นการดูสุ่มพลังงานแบบภาพรวมอาจจะตรงกับคุณบ้างหรือไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะคะ ให้ชมเพื่อความบันเทิงนะคะ แล้วก็ขอบคุณนะคะสำหรับการ subscribe แล้วก็ขอบคุณสำหรับการที่นะคะโอนเงินนะคะ เป็นค่าทิปให้หมอหรือ เขาเรียกว่าเหมือนเป็นค่าครูหรือมันเป็นการอุดหนุนช่องนะคะ แบบว่าส่งกำลังใจดีๆให้กันเนาะขอบคุณมากๆเลยนะคะ เอาล่ะนะคะราศีกุมนะมาดูกันว่าเดือนมีนาคมนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะตกออกมานะ Knight of Pentacles นะคะ สถานการณ์ที่หยุดนิ่งคนที่เดินจากไปแล้วนะคะ คุณกุมเฝ้ามองใครคะเฝ้าคนที่ แอบดูหรือเฝ้าดูหรือรอคอยนะความสัมพันธ์ที่เคยมีปัญหานะคะความสัมพันธ์ที่ดูเหมือนมีกำแพงดูเหมือนไปต่อไม่ได้แต่ก็แอบรอคอยความสัมพันธ์ที่อยากได้รับโอกาสนะคะความสัมพันธ์ที่นะคะอยากให้มันไปถึงฝั่งฝันนะคะแต่ อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการเงินนะคะครอบครัวตัวเขาหรือครอบครัวตัวเราก็ได้นะคะ นะคะคุณกุมนะ เอาล่ะทีนี้เรามาดูนะคะในอดีตผ่านไปแล้วใจเขารู้สึกอย่างไร ใจเขา Knight of Wands นะ ใจเขามีเรื่องเครียดคิดวิตกกังวลอาจจะเกี่ยวกับเรื่องงาน นะคะเครียดนอนไม่หลับมีปัญหาเรื่องงานนะคะ โอ้ มีปัญหากับญาติผู้ใหญ่ทางบ้านเขานะคะหรือคนที่เป็นผู้หญิงมีอิทธิพล อยู่ในความรู้สึกของเขานะคะเขารู้สึกเหมือนว่า อืมคนคนนี้นะคะจะมีอิทธิพลต่อตัวเขาหรืออาจจะเป็นตัวคุณก็ได้นะคะ นะคะอ่ามีคำพูดที่ไม่ดีต่อกันหักหลังกันนะคะมีปัญหาต่อกันย้อนนึกถึงในเรื่องราวในอดีตความสัมพันธ์ครั้งนั้นนะคะ มีการรอคอยซึ่งกันและกัน มันเหมือนว่ามีการทำอะไรไม่ดีต่อกันก็เป็นการนั่งรอคอยแต่ก็ไม่ได้ action อะไรอย่างเงี้ยใจเขานะใจเขามองเห็นว่าตัวคุณ อาจจะเป็นคนที่เก่ง เป็นคนเดียวในใจที่เขายอมทุกอย่างแต่ มันไม่ไปถึงในความรู้สึกยอมแต่ การที่เขาไม่ได้ action อะไรสักอย่างนะไม่ได้ทำอะไรเลยเออได้แต่ยืนรอคอยนั่งรอคอยเครียดคิดวิตกกังวลย้อนนึกไปถึงในเรื่องราวในอดีตประมาณนี้ ใจคุณนะคะ ใจคุณมีไพ่เจ็ดดาบ ยังแอบเก็บความรู้สึกนะคะที่ในอดีตอืมนะ เก็บความรู้สึกในอดีตที่ใครทำอะไรลับหลังเรา ผู้ชายคนนั้นหรือเขาก็ได้นะคะเป็นคนที่คุณแบบรักเป็นคนที่คุณ เอ่อถูกใจนะคะรูปร่างหน้าตาอะไรก็แล้วแต่นะ The Sun กับ The World เนี่ยมันเหมือนโลกทั้งใบเนี่ย คุณรู้สึกเหมือนว่า ถึงแม้เขาจะทำอะไรลับหลังคุณทำอะไรที่ไม่ดีมีความรู้สึกอะไรก็แล้วแต่แต่ในพลังงานที่ไพ่สื่อออกมาคุณยังมีความรู้สึกถึงเขาในทำนองที่ดีเป็นอะไรที่ถูกใจคุณนะคะ ถึงแม้ณสถานการณ์ตอนนี้ความสัมพันธ์มันไปไม่ได้หรือความสัมพันธ์มันต้องแยกกันไป คุณอาจจะอยู่เป็นโสด อืมหรือตัวเขาอาจจะอยู่เป็นโสดไพ่พลังงานอาจสลับกันได้นะคะก็สลับกันเอาเองนะอืมนะคะ เอาล่ะทีนี้เราจะมาดูว่าราศีอะไรธาตุอะไรนะที่มีอิทธิพล ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ ราศีสิงห์นะคะธาตุไฟนะอืม นะคะ คนคนนี้นะคะ คุณอยากจะตัดใจออกจากเขาบางครั้งคุณก็อยากจะทักทายไปอยากจะทำอะไรให้ดีกว่าเดิมอยากจะทักทายอยากจะกลับไปหานะคะความรักในวัยเด็กของคุณความรักที่เคยเรียนร่วมชั้นด้วยกันตั้งแต่สมัยประถมมัธยมมหาลัยวิทยาลัยอะไรก็ได้บางครั้งคุณอยากตัดใจบางครั้งคุณคิดมันเหมือนมีวัยที่ต่างกันด้วยอืม มีวัยที่ต่างกัน ตอนนั้นคุณอาจจะวัยวุฒิคุณวุฒิน้อยกว่าแต่ตอนนี้คุณกุมอาจจะ มีวัยวุฒิคุณวุฒิที่มีฐานะมั่นคงเจริญในหน้าที่การงานแล้วอาจจะประสบความสำเร็จเขาหรือคุณนะคะอาจจะมองกันในลักษณะที่แบบว่า คอยแอบมอง แอบชื่นชมความสำเร็จของกันและกันอยู่ไกลๆ เขาอาจจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จทางการงานมีชื่อเสียงทางช่องทางออนไลน์หรือตัวคุณก็แล้วแต่อาจจะมียศมีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีพร้อมนะคะ มันเป็นความแบบว่า ในความรู้สึกที่ หวนนึกถึงคิดถึงนะคะเรื่องราวต่างๆแต่ก็ไม่ได้ทำอะไรเลยคุณกุมไม่ทำอะไรเลยนะ เฉยๆแค่มองแค่ แค่นึกแค่คิดแต่ก็ไม่ได้ทำนะไม่ได้ทำเหมือนหัวใจที่คุณต้องการ ทำแค่ภารกิจหน้าที่การงานอะไรที่เราควรจะทำในสถานการณ์ปัจจุบันแต่ในอดีตหรือเรื่องราวที่เราอยากจะทำไม่ได้ทำนะคะไม่ได้ทำอะไรเลยแค่นึกแค่คิดนะคะแล้วก็ตัดสินใจว่าไม่เอาไม่ทำอืมนะคะมีอีโก้เกิดขึ้นมาบางทีก็อาจจะรอคอยใครสักคนหนึ่งหรือรอคอยเขาให้เขากลับมาแต่ก็เขาก็คง อาจจะมีความสุขได้ด้วยตัวเองของเขาแล้วอะไรอย่างนี้นะคะมีความสุขด้วยด้วยอ๋ออยู่กับตนเองมองเห็นคุณค่าในตัวเองอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ ราศีอะไรธาตุอะไรบอกไปแล้วนะ ต่อมานะ เอ่อข้อความรัก อืมโอ้ King of Wands กับ Queen of Wands ข้อความรักที่ เขาฝากบอกอืม เขานั่งรออยู่ตรงนี้นะเขานั่งรอ นั่งรอนั่งรอคอย นั่งรอคอยแล้วก็ทำงานแล้วก็โฟกัสเรื่องงานเขาอยากจะมอบความรักให้คุณจริงๆนะ เมื่อเขาสำเร็จหน้าที่การงานอะไรก็แล้วแต่อะ เขาอยากมอบความรักให้เขามีความรักที่กำลังจะมอบให้คุณแต่ ทำไมมีแต่หมอก็เขามีอีโก้ไงเขาก็มีอีโก้ เขามีอีโก้เขาคิดว่า เอ้ย คงไม่ไหวความสัมพันธ์คงไปไม่ได้มันหนักเหนื่อยแต่ถามว่ายังมีความรักไหมยังมีความรักอยู่ เขากำลังสองจิตสองใจเออ ระหว่างจะติดต่อสื่อสารมา หรือไม่ทำอะไรเลย กำลังคิด จะโทรหาจะส่งข้อความหาจะเลิกบล็อกกันอยากจะมาหาอยากจะบอก ในท้ายที่สุดก็ลังเล แล้วก็ตัดสินใจไม่ทำอะไรเลยคิดวนไปเวียนมาอยู่แบบนั้นอืมนะ โอเค ต่อมานะคุณนะคะคุณตัวคุณคุณกุมอยากบอกอะไรชาวส่องอยากบอกอะไรเขานะคะความรู้สึกของคุณข้อความรักของคุณอ้าว Page of Wands นะ มีพลังงาน passion ถึงเขาคนนั้นนะคะความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นไม่นานแล้วก็ความสัมพันธ์ที่มันต้องพังทลายไป เด็กคนนั้นเออคนคนนั้นที่อายุน้อยความสัมพันธ์ที่เป็นพังทลายไปแล้ว The Hierophant นะคะอันนี้เขาอาจจะแบบว่า เออไม่ใช่เขาสิคุณนะตัวคุณเออไพ่อาจสลับกันได้นะของเขาและของคุณเนี่ย เขาบอกว่าเขามีความสุขอยู่กับตัวเองอยู่กับครอบครัวอาจจะเดินทางสายธรรมเดินทางปฏิบัติธรรมก็ได้หรือว่า ไม่อยากไม่อยากดูใจกับใครระยะสั้นๆหรือไม่อยากดูใจกับใครที่ความสัมพันธ์แค่เริ่มต้นแล้วก็จบไปในความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ยแบบมาเร็วเคมเร็วจบเร็วอะไรแบบนี้นะความสัมพันธ์ที่ฉาบฉวยคุณกุมฝากบอกเขาว่าเขาไม่คุณไม่เอามีพลังงาน energy ของราศีพฤษภนะพฤษภนะเพิ่มขึ้นมาอยากได้คนที่ ศีลเสมอกันคุณกุมบอกแบบนี้อ่ะศีลเสมอแล้วเจอกันนะแล้วก็ เขาคนนั้นจะต้องเข้ามาทำให้คุณกุมมีความสุขเออสามารถเป็นสามถ้วยเป็นสิบถ้วยแล้วก็สามารถมีความมั่นคงนะทั้งความรักทั้งการงานการเงินให้ด้วยเออคุณกุมมองแบบนี้นะ นะคะคุณกุมฝากบอกเขาแบบนี้ มาเรามาดูต่อข้อความ ข้อความรักที่เป็นเป็นข้อความนะที่คุณ ที่เขาจะบอกคุณ เขาอยากบอกอะไรบ้าง อืม เมื่อไรเมื่อไรพี่จะออกไปจากหัวผมเสียที คิดถึงผมบ้างไหม ฉันเหนื่อยกับการรอคอยเธอเหลือเกิน รักคนแก่มันผิดตรงไหนนะ รักคนแก่มันผิดตรงไหนคุณกุมบอกเขา เออไม่ใช่เขาฝากบอกคุณกุมมาเอออะ เขาฝากบอกคุณกุมมาบางทีไพ่อาจจะสลับกันก็ได้นะ อ่ะขอบคุณที่เลือกฉันแม้ว่าฉันจะไม่ได้ดีที่สุด บางครั้งการตัดสินใจที่เราคิดว่าถูก แต่ย้อนกลับมาเป็นบาดแผลในใจให้เราเออนะคิดว่าเอ๊ะทำถูกแล้วแต่เราก็เจ็บปวด สายบัวยังตัดขาดแต่พิศวาสตัดไม่ขาดนะคะเขาบอกคุณแบบนี้ ฉันแกล้งมองไปรอบๆแต่จริงๆฉันมองคุณอืม มันตรงกับ energy ไพ่ทาโร่อันแรกเลยที่คุณได้นะคุณกุม คิดถึงทุกวันนะเขาฝากบอกมาเพลงนะคะที่เขาฝากเพลงให้คุณนะคนทางนั้นแล้วก็พรหมลิขิตเกิดขึ้นจากฟ้าการเวลาพิสูจน์รักเราเอาละนะ เขาฝากให้คุณกุมนะอันนี้คุณกุมฝากให้เขานะ ฝากให้ใครก็ได้ชาวส่องฝากให้คนของใจฝากให้เขาคนนั้นมันเป็นข้อความอะไรบอกมา ผมไม่มีวันลืมคุณทำไมต้องบล็อกฉันด้วยโอเค ฉันไม่เคยรู้เลยว่าการรักใครสักคนจะเจ็บปวดได้ขนาดนี้ ความสำคัญของเราไม่เคยตรงกันเลย รู้สึกดีไหมที่ไม่มีคนอย่างฉัน บางครั้งฉันพยายามที่จะซ่อนความรู้สึกของตัวเองเอาไว้เออนั่นไงก็ซ่อนความรู้สึกแล้วก็ไม่ได้ทำอะไรใช่ป่ะคุณกุมตัวคุณอะ ฉันเกลียดการอ่านข้อความเก่าแล้วเริ่มจะคิดถึงเขาคนนั้นอีกครั้ง คิดถึงเธอทุกวัน ถ้าผมกล้าพอเออนะ ร่างกายผมอยู่ที่นี่แต่หัวใจผมอยู่ที่คุณ ผมอยากโตขึ้นเพื่อเป็นคนรักของพี่อีกครั้งนะคะ พอดีลืมนะลืมพูดคำว่ารักออกไปโอเคคุณกุมบอกเขาประมาณนี้ เอาล่ะทีนี้เรามาดูไพ่แม่มดนะว่า เขาคนนั้นคิดถึงคุณกุมไหม อ่ะ เขาคิดถึงไหมเขาคิดถึงไหมคะ เขาเป็นใครเขาคิดถึงไหมเขาอยากจะบอกอะไรใครอยากจะบอกอะไรอ่ะ อ่ะ ไพ่บอกว่า ความสัมพันธ์กลัวกลัวการเริ่มต้น กลัวการเริ่มต้นในความสัมพันธ์ไม่ว่าเริ่ม การกลัว การกลัวกับความสัมพันธ์นี้อืมการกลัวมีใครบางคนที่กลัวอาจจะเป็นตัวคุณก็ได้หรือตัวเขาก็ได้ มีกำแพงใส่กันสุดฤทธิ์ นะคะอยู่ห่างไกลมีความต่าง แตกต่างอายุภาษาวัฒนธรรม บางคนก็เป็นครูเป็นอาจารย์อ้าวได้ Hierophant นะมีพลังงานของชาคุณกุมราศีพฤษภมีอิทธิพลต่อใจคุณเขาคนนั้นบล็อกคุณไปด้วยเป็นแบบนั้นเปล่าคุณกุมบอกหมอสิ เอาล่ะต่อมา เรามาเดินอ่าไม่ใช่เรามาเดินขอโทษค่ะเรามาดู Love Oracle กัน Love Oracle อยากบอกอะไรบ้าง อืม Love Oracle บอกว่า โอ้ อืม ความสัมพันธ์ที่มันไม่ดีอ่ะความสัมพันธ์ที่มัน คอยจ้องแต่ทำร้ายกัน game over นะในความสัมพันธ์เนี่ย game over Love is coming surprise โอเคความสัมพันธ์ที่ดีๆกำลังจะเกิดขึ้น นะคะในอดีตคุณเจอความสัมพันธ์ที่ไม่ดี Cupid Arrow นะคะ Cupid Love กำลังจะบอกคุณว่า Love Call อ่าคุณจะได้รับการโทรศัพท์หา คุณจะได้รับข้อความแน่นอนคุณจะได้รับ message ความรัก เขารู้แล้วนะคะเขากำลังคิดอยู่นะคะ เขากำลังเขียนจดหมายเขากำลังส่ง message เขากำลังคิดจะโทรหาคุณคุณรู้ไหม เอาเขารักคุณเขาอยากจะโทรมาบอกว่ารักบอกว่าคิดถึง เขาจะทำหรือเปล่าอ้าวแค่นั้นแหละนะ ความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ มันมีตัวเลือกมันมีทางเลือกนะคะบางคนเป็นแบบ one night stand ด้วยความสัมพันธ์ที่มาเร็วความสัมพันธ์ที่จบเร็ว มันมีช้อยมันมีตัวเลือกมันมีทางเลือกคนที่เคยเป็นความสัมพันธ์ที่แบบมาเร็วเค็มเร็วไปเร็วก็ได้แบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคุณกุม อืม คือคุณอยากบอกรักเขาว่าเออคนคนนี้อ่านะคะเอาล่ะทีนี้เรามาดูไพ่ Angel Dream บ้าง Angel Dream อยากบอกอะไรคุณกุมคะ โอ้ หลับตานะฟังเสียงหัวใจของตัวคุณ ความรักนะไม่ใช่การมอง มองอะไรมองรูปกายภายนอก มองจากว่าเขามีอะไรหรือคุณมีอะไร เขามีอะไรคุณมีอะไร อ้าว Awakening อ่ะการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณการสัมผัสพลังงานความรักที่บริสุทธิ์ที่เขามีมอบให้คิดเช่นการอยู่กันเป็นแบบครอบครัวที่จริงนะ โอเคนะคะถ้าใครชอบคลิปนี้กดไลค์กด subscribe เพื่อไม่พลาดการชมคลิปดีๆขอให้มีความสุขในการชมคลิปนะคะ คลิปนี้หมอจันไปก่อนนะขอให้มีความสุขนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ